และต่อไปนะครับผม จะมาถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นวัดกันนะครับผม แต่จะเป็นวัดของฮินดูนะครับผม ก็คือ วัดศรีมาริอัมมันต์นะครับผม เป็นวัดฮินดูโบราณที่เก่าแก่ที่สุดของสิงคโปร์ ตั้งอยู่ในไชน่าทาวน์ครับผม หรือที่ชาวไทยเรานิยมเรียกกันติดปาก ว่าวัดแขกสิงคโปร์ครับผม รอบๆตัวอาคารของวัดทั้งภายในและภายนอก จะมีประติมากรรมรูปปั้นและรูป รูปแกะสลักลงสีสันสดใสของเทพเจ้า เทพธิดาและสัตว์ร้ายในเทพนิยายครับผม มีความเชื่อกันว่า หากคุณเดินตามเข็มนาฬิการอบพระอุโบสถ วัดให้เป็นเลขคี่ คุณจะโชคดีครับผม และในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนของทุกปี จะมีประเพณีลุยไฟทิมิติ ถือเป็นเทศกาลสำคัญประจำปีของวัดนี้นะครับผม วัดแขกสิงคโปร์หรือวัดศรีมาริอัมมันต์ จะเปิดให้เข้าชมสองช่วงเวลาครับผมของทุกวัน คือรอบแรก เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยง และรอบที่สอง หกโมงถึง สามทุ่ม สำหรับช่างภาพทั้งหลายควรจะ สิ่งที่ควรจะรู้ก็คือการถ่ายรูปในวัดจะเสียค่าธรรมเนียมด้วยครับ คือกล้องธรรมดา สาม ดอลลาร์สิงคโปร์ ส่วนกล้องวิดีโอ หก ดอลลาร์สิงคโปร์ครับผม สำหรับวิธีการเดินทางมาเที่ยวยังวัดแขกสิงคโปร์ นั้นง่ายมากๆครับผม ให้นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงที่สถานีไชน่าทาวน์ และเดินต่อมาไปยังทางออก A จากนั้นก็สามารถเดินมาที่วัดได้เลยนะครับ จะอยู่ไม่ไกลจากไทน่าไชน่าทาวน์ครับ เรียกได้ว่าใกล้มากคือไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึงครับผม สำหรับผู้ที่อยากแสวงบุญหรืออยากต้องการขอโชคขอลาภก็แนะนำมาที่วัด วัดแขกสิงคโปร์ได้นะครับผม จะได้ทั้งได้ทั้งท่องเที่ยวแล้วก็ได้โชคได้ลาภด้วยครับผม ขอบคุณครับ